สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้แต่ก็จะมาแชร์วิธีการทำหน้าปก เพจนะคะหรือว่าหน้าปก cover Facebook นะคะง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องใช้ Photoshop แล้วก็วันนี้เราจะใช้รูปภาพตรงนี้นะคะรูปภาพที่ทุกคนเห็นด้านหน้าตรงนี้นะคะเป็นตัวอย่างในการทำว่า ถ้าเราทำหน้าปกที่เป็นแบบนี้เราจะมีวิธีการทำอย่างไรบ้าง งั้นเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะโปรแกรมที่เราจะใช้ในการ ทำหน้าปก cover Facebook อย่างเหมือนอย่างกับตัวอย่างเมื่อกี้นะคะก็จะใช้โปรแกรม Photoscape นะคะในการทำงั้นเราก็ไปเริ่มทำกันเลยค่ะวิธีการแรกก็ให้ทุกๆคนนะคะไปที่โปรแกรมเปิดโปรแกรม Photoscape ขึ้นมา โดยการดับเบิลคลิกก็ได้ค่ะปึ๊บก็จะได้หน้าตาแบบนี้ใช่ไหมคะหน้าตาที่ เป็นรูปร่างแบบนี้ตรงนี้เราก็กดทำการกดคำว่าไม่ใช่นะคะเพราะว่าเรายัง ไม่ต้องการอัปเดต คือเวอร์ชัน Photoscape ของกระแตนะคะก็คือจะเป็น 3.4 นะคะก็ตอนนี้มันก็มีเวอร์ชันถึง 7 แล้วมั้งแต่ยังไม่อยากอัพก็เลยใช้โปรแกรม เวอร์ชันนี้อยู่ค่ะวิธีการก็คือไปให้เพื่อนๆทุกคนไปที่คำว่าแก้ไขค่ะ ปึ๊บทีนี้เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ใช่ไหมคะที่เป็น หน้าตาของ Photoscape นะคะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ โอเคไม่รอช้านะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำหน้าปกแน่นอนเลยเราต้องมี background นะคะ background ที่แต่ได้เตรียมขึ้นมาก็คือนี่ค่ะ ไปด้านตรงนี้ ทางด้านซ้ายมือส่วนถ้าทุกๆคนนะคะหรือว่าเพื่อนๆไม่มีตัว background อื่นก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันโดยการที่มาเปิดไฟล์ที่อยู่ตรงนี้ค่ะนี่ค่ะ อยู่ด้านข้างนี้ที่มีตัวไฟล์ที่เราเก็บข้อมูลไว้ โอเคงั้นแต่กด ตัว background นะคะที่ได้เตรียมไว้นี่ ก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าทุกคนจะเห็นว่านะคะขนาดมันค่อนข้างที่จะ ใหญ่ ความกว้างความสูงใหญ่เกินไปทีนี้เราก็จะต้องมาปรับนะคะเพราะว่า ขนาดของ Facebook นะคะหน้าปก cover Facebook นะคะก็จะเป็น851คูณ315 พิกเซลนะคะก็จะเป็นขนาดที่พอเหมาะเวลาที่เราเอาไป อัปโหลดนะคะใส่หน้าปกเพจของเราก็จะทำให้พอดีเป๊ะเลยวิธีการนะคะการลดขนาดตรงนี้นะคะก็จะไปตรงนี้ค่ะ ตรงหน้าหลักใช่ไหมคะตรงย่อและขยายปึ๊บกดไป ก็กดเพิ่ม ลดขนาดนะคะ เดี๋ยวนะ ลดขนาด ปึ๊บอันนี้ความกว้าง หน้าตาตรงนี้ยังไงเราแป๊บนึงนะคะ อ๋อ เพื่อนๆโดยการกดที่ ตรงคำว่าย่อขนาดตรงกลางเลยค่ะไม่ได้กดตรงที่เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะกดตรงกลางปุ๊บเนี่ยค่ะก็จะได้หน้าตาแบบนี้ให้เราใส่ ข้อมูลเข้าไปได้วิธีการก็คือมากดติ๊กตรงนี้ออกก่อนค่ะเพราะว่าเราจะต้อง ใส่ตัวเลข ของเราเข้าไปโอเค851นะคะปุ๊บ ก็315โอเคทีนี้กดตกลงค่ะ ปุ๊บเนี่ยค่ะก็จะเห็นหน้าตาของ background ที่ ใหญ่กลายเป็น background ที่โอเคขึ้นเลยใช่ไหมคะ ขนาดเล็กลงทีนี้วิธีการต่อไปก็คือโดยการที่ ต้องเอารูปภาพนะคะมาใส่ในตัว บน background ตัวนี้นะคะวิธีการก็คือไปตรงคำว่าเพิ่มวัตถุ นะคะปุ๊บไปตรงที่เป็นรูปภาพภูเขาตรงนี้ เราก็มาที่ภาพถ่าย อยู่ไหนนะเมื่อกี้โอเคแต่เก็บไฟล์ไว้ที่นี่นะคะ นี่ค่ะก็แต่ก็จะเอา รูป เปิดรูปเข้ามาใส่รูปเก้าอี้ก่อนแล้วกัน ปึ๊บ โอเค ต่อไปก็ เพิ่มกดตรงที่เดิมค่ะแต่เอารูปตัวอื่นมาใส่ปึ๊บ นี่ค่ะ ก็จะใส่เป็นเก้าอี้ที่เป็นรูปของตัวเองค่ะที่นั่ง ปึ๊บโอเค เผอิญว่ารูปนี้ ได้ตัดมาส่วนเก้าอี้ก็เอามาจากที่อื่น <laughs> นี่ค่ะไอเดียของการ เขาเรียกว่าอะไรของการตกแต่งรูปภาพเนาะ โอเคได้แล้วทีนี้แต่ก็จะเปิด รูปภาพอื่นมาอีกค่ะก็ไปตรงที่เดิมภาพถ่ายปุ๊บ เอาอันนี้เข้ามา ปุ๊บ กดตกลงปุ๊บ ทำการย่อเพราะว่าอันนี้ขนาดใหญ่เกินไปวิธีการย่อก็จะเห็นด้านข้างนะคะปุ๊บเราก็ย่อได้เลย เทคนิคของการย่อใช่ไหมคะก็คือ ย่อตรงมุมนะคะเราจะได้ขนาดที่พอดีนะคะแต่ถ้าเรา ย่อโดยการกดแบบนี้ปุ๊บมันจะทำให้ภาพเสียทรงได้ทีนี้แต่กดยกเลิกก่อนปุ๊บเนี่ยค่ะ ปึ๊บ ก็จะเริ่มหน้าตาคล้ายๆตัวอย่างที่ เรา เห็นในช่วงแรกในตอนแรกแล้วนะคะ ก็ทำการจัด ปึ๊บ ต่อไป ก็เอารูปภาพมาใส่เหมือนเดิม รูปภาพตัวนี้ ปึ๊บ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะปึ๊บ จัดวางตรงตำแหน่งที่เราต้องการใส่ ก็ใส่ปึ๊บขยาย โอเค ทีนี้พอเราใส่รูปภาพที่เราต้องการใส่บน background เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะต่อไปก็คือ การเขียนข้อความลงไปใช่ไหมคะแต่ก็จะมาที่ตรงคำว่าตัว T ปึ๊บ ตัวนี้ที่เป็นคำที่แต่เขียนไว้ตั้งแต่แรกแล้ว Photoshop ก็ ถ้าเขียนแล้วกดตกลงได้เลยค่ะ ปึ๊บก็วางไว้ตรงนี้เนาะจัดตัวอักษรที่เราใส่เข้าไปบนไว้ตัวหน้าปกตัวนี้ตามที่เราต้องการใส่ ระยะขึ้นแบบตรงกลางหน่อยค่ะเพราะว่าถ้าเราใส่ด้านล่างมากก็จะทำให้ มองไม่เห็นตัวหนังสือ ต่อไปก็จะ พิมพ์สร้าง หน้าปกนะคะพิมพ์คำที่ต้องการใส่ลงไป เพจ จริงๆ โอเค ทีนี้ตัวอักษรตรงนี้มันเป็นสีแดงอยู่ใช่ไหมคะถ้าเราใส่สีแดงปุ๊บมันก็จะทำให้ มองไม่เห็นชัด เท่าไหร่ก็แต่ก็จะเปลี่ยนในการใส่สีตรงนี้ค่ะตรง ปุ๊บแต่จะเลือกสีน้ำเงิน น้ำเงิน ปุ๊บ แล้ว ตรงเส้นขอบนะคะแต่จะใช้เป็นสีขาว ปุ๊บก็จะเห็น หน้าตา ใส่สีเข้มหน่อย ปุ๊บเลือกสี โอเค กดตกลงค่ะทีนี้ปึ๊บ แล้วก็ลากตัวอักษรที่เราต้องการจัดให้ โอเคนะคะตามที่เราอยากวางดู ฟึบโอเคต่อไปยังมีคำหนึ่งอีกค่ะ ไม่ ต้อง โอเคไม่ต้องใช้ Photoshop นะคะตัวนี้ก็คือถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนสีของตัวอักษรใช่ไหมคะ เราต้องเขียนแยกนะคะอย่าเขียนรวมกันเราต้องเขียนแยกตัวอักษรเป็นชุดเป็นชุดอันนี้แต่ก็จะเป็นชุดของไม่ต้องใช้ใช่ไหมแต่ก็กด ยังไม่กดตกลงต้องเปลี่ยนตัวอักษรก่อนค่ะแต่จะใช้เป็นสีดำโอเคตรงนี้ก็จะเป็นเส้นขอบก็เป็นสีขาวเหมือนเดิมกดตกลงค่ะโอเค นี่ แล้วก็ส่วนวิธีการปรับขนาดของ ขนาดของตัวอักษรที่เราใส่ก็ด้านข้างค่ะเนี่ยจะเป็นเส้นกรอบแล้วด้านข้างเราสามารถที่จะ ปรับขนาดได้ตามที่เราต้องการเลย โอเค ทุกคนจะเห็นหน้าตาที่ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างหน้าปกของเราแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้แต่ต้องการที่จะใส่กากบาทตรงคำว่า Photoshop ก็ แต่ก็จะมาตรงที่เป็นเส้นสีที่เป็นเส้นนะคะเส้นตรงปุ๊บ ตรงนี้แต่ก็จะกดเป็นสีดำแล้วกัน ปุ๊บ โอเคทีนี้ก็ทำการกดคลิก ซ้ายนะคะแล้วก็ลากปุ๊บทำเป็นกากบาท โอเค ก็ใช้ได้แล้ว ง่ายมากเลยใช่ไหมคะถ้าใคร อยากจะลองทำดูก็สามารถที่จะทำได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราดูเฉยๆเราไม่ได้ลองทำดูมันจะทำให้ เราใช้เขาเรียกว่าอะไรเรายังไม่ชินมือมันก็อาจจะยัง ไม่สามารถใช้โปรแกรมอะไรอย่างนี้ได้ดีเราต้องลองด้วยลองผิดลองถูก ด้วยตัวเองค่ะถึงจะเข้าใจ โอเคทีนี้ก็ได้หน้าตาหน้าปก Facebook เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะต่อไปก็ทำการเซฟนะคะทีนี้ แต่ก็พอใจแล้วค่ะ ย้อนนิดหนึ่งโอเค ยกขึ้นหน่อยแล้วกันปึ๊บ ถ้าทำการต้องการที่จะหมุนก็สามารถหมุนได้โอเคค่ะ ทีนี้แต่จะทำการเซฟแล้วนะคะ ก็ไปตรงที่คำว่าบันทึก ปึ๊บ บันทึกเป็น ขยายภาพตัวนี้ที่ขึ้นมาเพราะว่า มีบางส่วนนะคะมีเส้นขอบที่มันอาจจะเลย background ไปเราก็ต้องทำการออกว่าไม่ใช่เรา ปึ๊บทีนี้ก็จะเซฟ กด F1 แล้วกัน ตรงนี้แต่ก็จะใช้เป็นไฟล์เพื่อนๆจะใช้เป็นไฟล์ PNG JAP ก็ได้แต่ใช้ไฟล์ PNG แล้วกัน กดเซฟปึ๊บ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราไปดูได้อะไรไปดูหน้าปกที่เราทำเสร็จเมื่อกี้ นี่ค่ะก็ได้หน้าปกเพจนะคะ เจ๋งๆที่แบบว่าเราไม่ต้องใช้ Photoshop เลยในการทำแล้วก็วิธีการทำง่ายมากงั้น ถ้าเพื่อนๆดูแล้วนะคะก็ลองเอาไป ทำตามดูนะคะลองใช้โปรแกรม Photoshop นะคะในการทำหน้าปกเพจของเพื่อนๆเองนั้นวันนี้นะคะแต่ก็จะมาแชร์วิธีการทำหน้าปกเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ